สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิชญาวี เปี่ยมคล้า ม.3/3 เลขที่ 14 วันนี้จะมาสอนเรื่องโจทย์ตรีโกณมิติและก็พีทาโกรัสค่ะ โอเค ข้อแรกเลย ข้อนี้บอกว่าจากรูปจงหาความยาวของด้าน AB AB คือด้านนี้ ก็คือรูปนี้เนี่ยเป็น3ถ้าเห็นก็คือจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเล็กๆมาต่อกันนี่หลายๆรูปเลย ถ้าดูทีละรูปก็จะยากเนาะ แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือมองเป็นรูปใหญ่นะ มองเป็นรูปใหญ่แบบนี้นะ มองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่วาดใหม่ โอเค ก็จะมีด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมี6บวก8บวก10แล้วก็บวก8จะได้32นะส่วนแนวนอนจะมี6บวก8แล้วก็บวก10จะได้24อ่ะ ทีนี้ก็ง่ายแล้วเราก็หาด้านนี้ก็ใช้สมการพีทาโกรัสปกติเลย โอเค ก็จะเป็น24 32แล้วก็4ถ้าเห็นก็คืออันนี้สามารถตัดได้ก็คือเอาไปหาร8หาร8จะได้เป็น3แล้วก็4 c ก็จะเป็น c ส่วน8ถ้าจำชุดพีทาโกรัสได้จะมีชุดเทียบ ชุด 3 4 5เราก็จะได้ว่า c ส่วน8เท่ากับ5 c เท่ากับ40จบแล้วมีคำตอบก็ข้อนี้ตอบ40ค่ะโอเค ข้อต่อไปข้อนี้ถามว่า จากรูปด้าน AF มีความยาวเท่าไหร่ AF คือโอเค AF คือด้านนี้เนาะก่อนที่เราจะรู้ด้านนี้ได้เนี่ยเราต้องรู้ด้านนี้ ซึ่งก่อนที่จะรู้ด้านนี้ได้ก็รู้ด้านนี้ ก่อนที่จะรู้ด้านนี้ได้ก็รู้ด้านนี้โอเคมันคือจะค่อยๆไล่มานะ ก็คือหาจากด้าน AC AD AE แล้วก็ AF หา AC ก่อนเลย AC จะได้ว่า root 3กำลัง2บวก root 3กำลัง2เท่ากับ c กำลัง2 root 3กำลัง2จะได้3บวก3เท่ากับ c กำลัง2 c เดียวเท่ากับ root 6อ่ะเราได้แล้วว่าตรงนี้เป็น root 6อ่ะทีนี้หา AD AD จะมี root 3กำลังสองบวก root 6กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง root 3กำลังสองได้3 root 6กำลังสองได้บวก6เท่ากับ c กำลังสอง6บวก3ได้9 c เดียวก็จะเท่ากับ root 9อ่ะตรงนี้เป็น root 9ทีนี้หา AE AE ก็จะได้ว่า root 9กำลังสองบวก root 3กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง root 9กำลังสองได้9 root 3กำลังสองได้3แล้วก็ c กำลังสอง9บวก3ได้12 c เดียวเท่ากับ root 12ตรงนี้เป็น root 12อ่ะแล้วก็หา AF โจทย์หา AF นะ ก็เป็น AF ก็จะมี root 12กำลังสองบวก root 3กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง root 12กำลังสองได้12 root 3กำลังสองได้3แล้วก็ c 12บวก3ได้15 c เดียวเท่ากับ root 15ก็ตัวนี้ก็เป็น root 15ก็มีพอดีเลยก็ตอบงองูนะคะ โอเค ข้อต่อไป ข้อนี้บอกว่าจากรูปด้านขวาจงหาค่า x ค่า x คืออันนี้ เราจะมองเป็นสามเหลี่ยม2รูป รูปใหญ่ แล้วก็รูปเล็ก อ่ะ มองรูปเล็กก่อน รูปเล็กเนี่ย ถ้าเรามองมุม 45 เป็นมุมเซตา ตรงนี้จะเป็นข้าม ตรงนี้จะเป็นชิด ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดก็จะได้ว่า tan 45 เท่ากับ 100 ส่วน ถ้าตรงนี้เป็น a a tan 45 มีค่าเป็น 1 เท่ากับ 100 ส่วน a a เดียวเท่ากับ 100 ตรงนี้คือ 100 ส่วนรูปใหญ่นะคะ รูปใหญ่ มุมนี้จะเป็นมุมข้าม ตรงนี้จะเป็นชิด ซึ่งชิดเนี่ยคือทั้งหมดนี่เลยนะคะ ก็จะเป็น 100 บวกกับ x เป็นแทนเหมือนกันเลย เพราะว่าหาฝั่งเดียวกันก็ได้ว่า แทน 30 องศาเท่ากับ 100 ส่วน 100 บวกกับ x แทน 30 องศามีค่าเป็น 1 ส่วนรูท3เท่ากับ 100 ส่วน 100 บวกกับ x ก็ย้ายค่าปกติเลยก็จะได้ว่า 100 บวก x เท่ากับ 100 รูท 3 x เดียวเท่ากับ 100 รูท 3 ลบ 100 ก็ตอบขอไข่นะคะ ที่บอกว่านายดำมองเห็นเครื่องบินสองลำอยู่ในทิศทางเดียวกัน ระดับความสูงเป็นมุมเงย 30 องศา และ 60 องศา ถ้าเครื่องบินสองลำบินที่ระดับความสูง 1,500 เมตร เครื่องบินสองลำจะอยู่ห่างกันกี่เมตร ถ้านึกภาพไม่ออกให้วาดรูปนะคะ ให้นายดำยืนอยู่ตรงนี้ มองเห็นเครื่องบินสองลำนะเป็นมุมเงย 30 องศา และ 60 องศา ซึ่งไม่ได้บอกว่าตามลำดับ ฉะนั้นตามหลักแล้วเนี่ย เครื่องบินลำที่อยู่ใกล้กว่าเนี่ยจะมีมุมมากกว่าก็คือ 60 องศา ส่วนตรงนี้เป็น 30 องศา ตรงนี้เป็น 1500 เขาอยากรู้ว่าตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ โอเค ก็มองเป็นสามเหลี่ยมสองรูป รูปนี้ แล้วก็รูปนี้ โอเค เอารูปเล็กก่อนนะคะ ถ้ามองมุมนี้เป็นมุมเซตาตรงนี้จะเป็นข้าม ต้องการหาชิด ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ข้ามชิดคือแทนก็จะเป็นแทน 60 องศา เท่ากับ 1500 ส่วนด้วยให้ตรงนี้เป็น a ส่วน a แทน 60 องศามีค่าเป็นรูท 3 เท่ากับ 1500 ส่วนด้วย a ก็จะเป็น a เท่ากับ 1500 ส่วนรูท 3 ซึ่งเราไม่อยากให้ส่วนติดรูท ฉะนั้นจะคูณรูท 3 ไปทั้งเศษและส่วน รูท 3 คูณรูท 3 จะได้ 3 3 ตัดจะได้ 500 อ่ะ a เท่ากับ 500 รูท 3 โอเค ตรงนี้คือ 500 รูท 3 หาอีกรูปหนึ่งนะคะ ก็คือรูปใหญ่รูปนี้ ก็จะใช้เป็นแทนเหมือนกันเลย จะได้ว่าแทน 30 องศาเท่ากับ 1500 ส่วนด้วย 500 รูท 3 บวกกับ x แทน 30 องศามีค่าเป็น 1 ส่วนรูท 3 เท่ากับ 1500 ส่วน 500 รูท 3 บวกกับ x ก็ย้ายข้างสมการปกติเลย ย้ายอันนี้ขึ้นไป ย้ายอันนี้ขึ้นไป ก็จะได้ว่า 500 รูท 3 บวกกับ x เท่ากับ 1500 รูท 3 หา x เดียวตรงนี้บวกอยู่ย้ายมาจะเป็นลบ ก็จะได้ว่า x เท่ากับ 1500 รูท 3 ลบกับ 500 รูท 3 x เท่ากับ 1,000 รูท 3 ก็ตอบขอไข่นะคะ 1,000 รูท 3 โอเค ข้อต่อไปเขาบอกว่า นายฮุนเซนยืนอยู่บนประภาคารซึ่งสูง 80 เมตร ใช้กล้องส่องทางไกลมองไปเห็นเรือประมงสองลำจอดอยู่ในแนวเดียวกัน เป็นมุมขนาด 30 องศาและ 45 องศา อยากทราบว่าเรือสองลำห่างกันกี่เมตร ถ้านึกภาพไม่ออกให้วาดรูปนะคะ นายฮุนเซนยืนอยู่บนประภาคาร สูง 80 เมตร ตรงนี้เป็นนายฮุนเซน มองไปเห็นเรือประมงสองลำ จอดอยู่ในแนวเดียวกัน 30 องศาทำมุมขนาด 30 องศาและ 45 องศา ซึ่งไม่ได้บอกว่าตามลำดับ ฉะนั้นตามหลักแล้วเนี่ย มุมที่อยู่ใกล้กว่าจะมีขนาดมากกว่านะคะ ก็คือตรงนี้เป็น 45 ตรงนี้เป็น 30 นะคะเขาถามว่าตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ ก็หาเหมือนเดิมเลยนะคะ มองเป็นรูปเล็ก 1 รูปแล้วก็รูปใหญ่ 1 รูป ถ้ามองมุมนี้เป็นมุมเซตานะคะ ตรงนี้คือข้าม ตรงนี้คือชิด ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดคือแทน ก็จะเป็นแทน 45 เท่ากับ 80 ส่วนด้วย ให้ตรงนี้เป็น a นะคะ a แทน 45 มีค่าเป็น 1 เท่ากับ 80 ส่วน a a เท่ากับ 80 ตรงนี้เราหามาแล้วมันคือ 80 ส่วนดูอีกรูปหนึ่งนะคะ ดูรูปนี้ ใช้แท่นเหมือนกันเลยเพราะว่าหาด้านเดียวกันนะคะ ก็จะได้ว่าแทน 30 องศาเท่ากับ ทั้งหมดนี่จะให้เป็น 80 บวกกับ x นะคะ เพราะเราต้องการหาตรงนี้ ก็จะเป็น 80 ส่วน 80 บวกกับ x แทน 30 องศามีค่าเป็น 1 ส่วนรูท 3 เท่ากับ 80 ส่วน 80 บวก x ก็ย้ายข้างสมการนะคะ ก็จะได้ว่า 80 บวก x เท่ากับ 80 รูท 3 x เดียวเท่ากับ 80 รูท 3 ลบ 80 นะคะซึ่งข้อนี้เขาต้องการให้ตอบเป็นจำนวนเต็มนะ แล้วก็ให้ค่ารูทมา เขาบอกว่ารูท 3มีค่าเป็น 1.732 ก้อนนี้ก็จะเป็น 80 คูณ 1.732 คูณกันแล้วจะได้ 138.56 แล้วก็ลบ 80 ก็จะได้เป็นเท่ากับ 58.56 นะคะ ก็ตอบขอไข่นะคะ 58.56 เมตร ขอบคุณค่ะ